อึ่งถ้ามันอยู่บนโคกมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะตัวแม่มึงดูพุ่นน่ะ
มันคือสีกันจั่งซั้น
ฮะ
มันคือสีกันจั่งซั้น
ลักษณะการฉี่กันมันสิมันสิฉี่บ่คือคน
มันเป็นจั่งใดครับ
คนมันสินอนหงาย
มันสินอนหงายแต่บักนี้
แต่หมอนี่นี่แบบฉี่ฉี่ทางหลัง
กวางเลี้ยวหลังอย่างเดียวบ่ครับ
<laughs> กวางเหลียวหลัง
อึ่ง
เออ
อย่างเดียว
เลี้ยวหลัง
กวางเนี่ยมันสิแบบกวาง
กวางเหลียวหลัง <laughs>
เออสิแบบกวางป๊า
เราก็บาปเนาะ
ด
มาหาขัดความสุขเขา
โอ้ยบ่ได้ตัดก็เอาพาไปพร้อมกันนั่นล่ะบ่ได้เอาไปตัวเดียวเด้ล่ะ
โอ
โจมเอาแบ้บโจมแอวออกด้วยโจมแอว
จมบ่จมบ่
ฮะ
ออกกันไหม
จมบ่จมบ่จม
จม
<laughs> อ๋อยกมาเลยครับ
เอาไป
ยกมาเลย
กอดดีคักดีแน่กอดก็ได้
แน่นอิงติ่งบ่ครับ
กอดแน่นอิงติ่ง
<laughs> รัดแอวแน่นติ๊ก
ต้องโทษต้องยอมรับสายตา
อืม
โอ้แต่ว่าอีอ้วนนี่อ้วน
สายตาไผครับ
สายตาบักหนุ่ม
คักอีหลีเด่นอ้ายอีอ้วนนี่แหม
ฮะ
<laughs>
อีอ้วนนี่อ้วนอีหลีนะอีอ้วนนี่พู้นน่ะ
อีอ้วนมึงตายอีอ้วน
อ้วนคักอีหลี
เหตุการณ์จั่งซี้เราต้องยอมรับเดะสายตาเดะกะ
สายตาบักหนุ่มบ่ครับ
สายตาบักหนุ่ม
มากหลายแนวหมู่นี่
มันกันเรื่องหมู่นี้มันบ่เคยพลาดเลย
อา
มันถนัดหลาย
อย่าลืมเอาเนี่ยครับ
อือฮึ <laughs>
ว่ามื้อหั้น เอ๊ะ มันก็เลยงง เอ๊ะ ขี้ตม ขี้ตมคือมีตาวะ
ป๊า
นี่ก็เลยงงหั้นเดะ
ดไอ้ๆนี่ๆๆๆ ไปไปคุบเลยคุบเลยคุบเลย
ได้อีกแล้ว อิหยังอะ
โอ้โห
อันอึเผาแล้ว
อันเก่าน่ะติ
เอื้องเผา
เออ มื้อหั้นนี่อึ่งเซิงกัน
อืม
โอกาสสิเห็นอึ่งเซิงกันนี่น้อย
แต่ว่ากันอยู่ในน้ำแล้วเนี่ยหมดสิทธิ์
เราสิเห็นดู๋บ่อ้ายที่มันเซิงกันแบบนี้ โอกาสที่เห็นดู๋บ่
โอ้มันสิโอกาสมันก็สิประมาณว่ามันต้องฟลุกอีหลี
เอาเอา
แม่นบ่ครับ
เอาบ่สนใจบ่ตัวนี้
ไส
ไป
นั่น
บ่เอานำเด้อนะ <laughs>
อ้าวมันหยังนั่นนี่
เกลียดค่ะ
กบสิว
กบ
<laughs>
กบเป็นออกตุ้มครับกบออกตุ้ม
โอ้ยห่ามึงเอ้ย
จบออกซุ่ม โอ๊ย บ่เอาบ่เอาบ่เอา อันนี้บ่เอา
กบ กบสิว
โอ้แต่ว่าบางพื้นที่มันกินอยู่เด้
อ่า
แม่นอยู่แต่เราบ่กินเนาะ
อ่า
บางพื้นที่
โอ้ งงอยู่เดะว่าหั้นผมก็ว่ามันขี้ดินว่าหั้น เมียกๆซะเนาะ ไปแท้ๆห่ามึงเอ๊ยมันเซิงกัน
เออ
เออ
โอกโลกเล่นบ่ถ้าเบิ่งทางพุ่นเด้อถ้าเบิ่งทางพุ่นเด้อ
แม่น
มีการพรางตัวอีก
เดี๋ยวอาจเจออีกเด้
<laughs> เหี้ยค่ะ อันนี้อึ่งเซิงกัน
มันก็หากินในไส
นี่ไง อ้ายเห็นบ่นั่น
อ๋อ
เงานะเนี่ย
อือฮึ
หรือ scorpion
สกอร์เปียน
เนี่ย เงานะเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายเข้าไปใกล้ถ่ายเข้าไปใกล้
ฮะ
ถ่ายเข้าไปใกล้เขาอาจสิบ่เห็นถ่ายเข้าไปใกล้
เห็นแล้วครับ ผมถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้
เนี่ยอ๋อ
อืม scorpion นะเนี่ย ว้า มันตอดแล้วอะ
อือฮึมันก็หากินเหมือนกัน
ปล่อยมัน <laughs> โอ้ บ่ติดดอกอ้ายพู้นไปแล้ว
โอ
<laughs> scorpion <laughs>
้ มันบ่เต่านะ
ขณะนี้เป็นเวลา หกทุ่มครึ่งไปต่อครับพี่น้อง
หกทุ่มครึ่ง
อือฮึ
แม่นไปต่อไปต่
พู้น
อย่างวัดขึ้นเฮ้ยได้ปะเฉียดเฉียดเฉียด
ไป
เฉียดน้อยเฉียดน้อยนี่เห็นแต่หัวจะดอยเฉียดน้อย
โอ้ยบ่แม่นเขียด
เอาบ่อีหยังครับไป
กบสิว
เอาติโอ้ย
อือฮึ
คิวหน่อย
ตายแล้ว <laughs> บ่มีว่านี่
อือฮึข้างบนว้าว
นี่กบน้อยนี่
อ๋อเขียดอีโม่
นี่
เจ็ดชั่วโมงกบมันท่านได้ไข่หู
นี่ แม่นบ่
ฝนท่านได้ฮอด
อืม
ทำไมเหมือนกบจังอะ
มันไล่คือกบ
มันไล่มันท่างโต
ลาง
อีโม
อืมเขียดคุณโม่
<laughs> หัวขึ้นโม <laughs>
โอ้ซุมหากินระดับมืออาชีพนี่พอฝนซาหรือว่าความอันนั้นซาปึ๊บ อื้อฮือ
เนี่ยเฉียดเนี่ยเฉียดเนี่ยเฉียดปั๊บปั๊บโอ้โหฝีมือถ้าเป็นผมนี่แล่นหนีแล้วนะ
อื้อฮือแม่นบ่นี่
อันนี้คือเขียดเขียดยังไงนะ
เขียดจะนา
เขียดจันนา
เขียดจะนาแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่โพดแล้ว
สุดคู่
ได้จูแมวออกบ่ครับ
โอ้โฮ
เรียกให้โจยออกเลยกะแซ่
แซ่บเด้
แซ่บหลายเด้
บไร
มันแซ่บเด้เขาได้
อืม
โจมแอลออกคือจังอันอื่นตัวว่าหันว่าครับ
โจม เขาได้เขาได้โจมแอวออกหลายคนแล้วเด้
<laughs>
เพราะ
เพราะว่า
มันแซ่บ
มันแซ่บมันบ่อยากเอา
แซ่บ
เห็นบ่นี่
ออกกันบ่ครับมันเข้าแล้วมันบ่
นั่น เห็นบ่ตามันสิแวบๆแวบๆเห็นบ่
เออ
นั่น
อือ
มันเซาเบิ่งนั่นถ้ามันเบิ่งมันสิเป็นจั่งซี้
อืม
โอ้ย
นั่นนั่นนั่นถ้ามันเหลียวมาหาหาเราพู้นล่ะเห็นบ่
เห็นอยู่ครับไปย่างอีก
ไปเข้าไปทางพี่
เอาเลยครับขึ้นนี่บ่
ไว้
มันขึ้นพูนได้อยู่วะน่ะ
โอ้ๆๆอ๋อๆๆๆ
เขาไปซุปพูนก่อนแล้วค่อยขึ้นพูนนี่สังกะสีล่มล่มพัดทีเดียว
อือฮึ
มุนอับยับตรงขามเพื่อนเขาก็ใช้ย่อยได้
ไปเส้นพู้นหรือไปเส้นพี่
ไปพี่ก็ได้ครับ
ไอพี่เลยครับ
ไปพี่เลย
อือฮึ
นี่สังกะสีมูนเบิดล่มมาทีเดียวเนี่ยกระเจิงเลย
แรงมาก
โอ้โหโอ้โหโหโหโทษโทษโทษ
อ๋อ
พังเลย
อือฮึ
นี่ขามหัวมาเลยว่ะโอ้โห
หือ
มุ่นเลยเนี่ยครับ
อยู่ในสาเราก็บ่น้อยเดะ
เมียน
เสียง
ไป
อืม
จวด
ดี
สระน้ำ แนมหาสระน้ำ หลังบ้าน
โอ้โห แต่ว่าหม้องเราพลาดนี่คือจุด จุดนี้
แท้อันไว้นี่
ต้องรอด
ไปได้แท้
อันนี้เขาเอิ้น
ก้มต่ำก้มต่ำ
แม่นบ่นี่
ว่า
ก้มต่ำ
ต้นหยังครับนี่
เขาเอิ้นว่าต้นไอ้เดือยไก่ต้น
เดือยไก่
ต้น
โอ๊ะ เอ๊อะ เอ๊อะ
เดี๋ยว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 มันมาวางยาผู้
ดีดตาเดะ <chuckles>
มันมาวางยาผู้ขาก่อน
เออ โอ้ หนามตัว <chuckles> อ้าว อยาก ก่อหัวคนเว้ย
คันเกาะคันเกาะผู้ทั้งหน้าแล้วผู้ทั้งหลังมาบ่ได้เลย
<chuckles> <laughs> คาโจโลเลย
แม่นมันสิติด
เบิ่งทาง โอ้ โอ้
นั่นนอนอยู่นี่เห็นบ่เพิ่นสิมาเฮ็ดรังอยู่นี่แซวซะเด้
<chuckles>
โอ้
อันนี้มีหยังครับนี่คอกหยังนี่
ฮะ
คอกไก่
คอกไก่ป่าบ่
คอกไก่ป่า
ไก่ป่า
อยู่บ่ครับนี่
อยู่
อยู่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 นี่นี่แซวซะเด้นี่พอมาปุ๊บลุกปั๊บเลยนี่
<chuckles> เชิบ ๆ
พอเขามาปุ๊บลุกปั๊บไปเลยซ้ำนี่ก็ได้
นี่ต้นบักแต้ตัวนี้
อ่า
โอ้
แต่
ต้นแตร่นะเนี่ย
อันนั้นก็คือห้างแตน
โอ้โห
เอ้า คือเป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
แต่ล่ามมันว่ายแล้ว
มันว่าย
บ่ แม่นบ่ล่ะ
คันบ่ว่ายนี่โตโธ
อืม ความเจ็บปวดจงหายไป
ความใหญ่คงที่
<laughs> ความเจ็บปวดหายไปความใหญ่คงเดิมนะครับเนี่ยพูดเห็นบ่นี่ห้างหยังฮู้จักบ่นี่เห็นบ่นี่
ใช่ครับ
พูดอ่ะ
ตัวแตนคือกันตัวนี้เอ้า
โอ้แต่ล่ามคือกัน
คือหลายแท้
ว้าย
โอ้คือหลายแท้แท้
เฮ็ดเป็นสุ่มสี่สุ่มห้าจั่งซี้
ต้นอันนี้เป็นหยังคน
ง่ายมาจากบ้านเฮา
ต้นอันนี้เป็นหยังคนต้นไม้ต้นนี้เป็นหยังคนคนค่อยบ่มาอันต่อนกเขา
เป็นหยังครับ แตน
เบิ่งเอาโลด
คนย้านเนาะ
ขยับปั๊บนี่แล่นโอ้ยหูลักตับใหม่เลยพี่แม่นอันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่นพูนก็แม่นโอ้เอาเรื่องอยู่
ไฟมาไปน้อ ไฟเนาะ
อืม
ถ้าอาบน้ำก็บ่เห็นหุ่งนี่บ่มีไฟ <chuckles>
โอ้ย โพู้นอิหยังน่ะ
ตะเลียน
โอ้ขี้เลน
เป็นไดครับอ้ายสรุปผล หมานบ่ไทเรา
สรุปผลก็คือว่า อ่า ตอนนี้มันก็ฝน
หยุด
อ่า ฝนหยุดตกโดนแล้วพอฝนหยุดตกปึ๊บแล้ว
ครับ
กบเขียดก็เริ่มแบบหงอยเหงาบ่ออกมาแล้ว
ครับ
ช่วงว่างหั้นไปก็ โอ้โฮ หลังบ้านว่ามันตลาดนัดครับ <chuckles> หลายแรงผู้คนมาทำมาหากินแล้วก็บ่งบอกถึงว่าหลังบ้านมันมีความอุดมสมบูรณ์ที่เราบ่ใช้สารเคมีแล้วก็บ่ได้เฮ็ดนามาเติบหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ ครับ
บ่ได้เฮ็ดนาหรือว่าบ่ได้ เอ่อ ใช้ยาอิหยังมันก็เลยแบบว่าสัตว์สาวาสิ่งเริ่มต้นจากกบจากเขียด
ครับ
อ่า ถ้าเราเริ่มต้นว่ากบก็บ่แม่นครับ ต้องเริ่มต้นว่า อ่า อ่า เขาเอิ้นว่าเขียด
ครับ
เขียด ปู ปลา นา น้ำ กบ เขียด ทั้งหลายมันมาท้อนกันอยู่หม้องนี้ ว่าแต่ฝนตกปึ๊บแล้ว ย่างไปปึ๊บ โอ้โฮ อึ่งครับ อึ่ง อื้อฮือ
ครึ่งศอก
หลาย
เอ้ยหลายแรงครับ
เออ ก็บ่ปานใดแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กิน
ครับ
นี่คือ อ่า ลักษณะของ อ่า ชีวิตของธรรมชาตินะครับ คันยาม โอ้โธ่
วิถีชีวิตบ้านเรา
แมงจีนูนหรือคันบ่แมงจีนูนก็คือ นกมาอาศัยนอนอยู่นำง่าไม้แบบนี้
ครับ
หลาย เอาล่ะพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่พี่น้องให้ความสนใจ ให้พี่น้องยังให้ความรักนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับเด้อรักกันจริงต้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ โอกาสหน้าสินำพาสิ่งดีๆ มาฝากมาต้อน ให้พี่น้องได้มีความสุขเพลิดเพลินไปกับชีวิตการเดินทางของไหมไทย เราจะเดินทางไปพร้อมๆกัน ขอบคุณครับ